จะไปเลี้ยวนาเขากิน
สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาส่งน้องคิมออมค่ะ ตั้งแต่เช้านะคะ ตื่นมา อ่า ตอนตีห้า มาส่งตีห้านะคะ เพราะว่า อ่า ระยะทางก็ไกลพอสมควรนะคะ กว่าจะมาถึงบ้านของแม่ควานนะคะ วันนี้เปิดเทอมวันแรก
โอ้ย
ตื่นเต้นไหม
ดีใจไหมตื่นเต้นไหมได้เจอเพื่อนแล้ว
<laughs>
ทางนู้นทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจแต่ทางนี้เหงาหงอย <laughs> ทางนี้เหงาหงอยแล้วนะคะ
สวัสดีครับ น้องโอยแล้วบ่มี บ่มีลูกสาวอื่นแล้วบ่นี้คิมออมพี่ออม อาทิตย์หนึ่งชื่อกันครั้งหนึ่งทีนี้
ก็วันศุกร์ก็มารับนะคะ ช่วงเย็น
ครับ
ก็
วันนี้ก็วันอะไร
กี่วัน
นี่วันพุธ
วันพุธ
ไปโรงเรียนสามวัน อันนี้รวมวันนี้เป็นสามวันเนาะ วันก็มารับอีกวันเสาร์ก็ ทำหน้าที่ของเราคือนักร้อง นักร้องผลไม้ ขายผลไม้เหมือนเดิมวันเสาร์
อ่าคิมออมปีนี้ก็ขึ้น
ปห้าแล้วค่ะ
ขึ้นปห้าแล้วนะคะปห้า สิบขวบนะคะแม่แม่สิบขวบ เดือนอ่าพฤษภาที่ผ่านมานะคะ วันที่ห้า พฤษภาคมค่ะวันเกิดน้องคิมออมนะคะ ก็ขอบคุณอ่าพ่อพ่อแม่แม่ ทุกท่านนะคะ ที่รักและเอ็นดูน้องคิมออมนะคะ ที่อ่ามอบ ทุนการศึกษาให้น้องนะคะ เอาแล้วอะไรนะ
คนเจียอะไรจอบัน
<laughs> โอ้ดูโอ้
มันมัดตัว
คิดถึงเหมือนกันนี่อิ่มกับอุ่น อิ่มกับอุ่น อืม ไหนกระเป๋านักเรียนลูก
นี่ค่ะกระเป๋า
มีแต่กระเป๋าใช่ไหม
มีแต่กระเป๋านักเรียน
แล้ว หนังสือไปเอาที่โรงเรียนใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อันนี้กล่องดินสอหนูดิลูก ทุกวันก็จะ ไปกับพี่โอมนะคะ พี่โอมก็จะไปส่งน้องที่โรงเรียนก่อน แล้วก็ค่อยไปโรงเรียนที่พี่โอมเรียนนะคะ พี่โอมเรียนอยู่ในอำเภอสตึกนะคะ ก็จะส่งน้องก่อน แวะส่งน้อง แล้วก็ไปโรงเรียนต่อ อันนี้ก็ต้องไปโรงเรียนคนเดียวแล้ว กว่าพี่โอมจะมาก็อีก
ได้
อีก อีกสี่เดือนอีกสี่เดือนนะคะ
สี่เดือน
สี่เดือนก็ได้เจอกันแล้วกับพี่โอม ตั้งใจเรียนนะคะ
ค่ะ
ตั้งใจเรียนนะคนเก่งนะ เป็นเด็กดี ตั้งใจเรียนหนังสือนะลูก เดี๋ยวแม่ก็จะกลับแล้ว
หวานข้าวครับหวานข้าวครับวันนี้ที่
อ่า วันนี้ก็หวานข้าวด้วยนะคะ
หวานข้าว
อ่า สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ไปโรงเรียนก่อนลูก
สวัสดี
ป่ะได้เวลากลับแล้วป่ะ ไปหว่านข้าวต่อนะคะ
อ่ะกินบอมานี่ก่อน จริงจังเลย
อืม
เดี๋ยว
อ่า
คุณพ่อมารับ คุณพ่อมารับเด้อ ตั้งใจเรียนลูกตั้งใจเรียน ของทำไม เดี๋ยวพ่อมารับโลกทำไมเนาะ เนี่ยเงียบเงียบร้องทำไม
อ่างอแงแล้ว
เดี๋ยวมารับแล้วเออ มารับแล้วเหลืออีกสองวันเองสามวัน
เดี๋ยวสองวันเองก็รอนก็ร้อยปื้อมา
ตัดชีวิตแค่นี้กันเลย
อ่า ตั้งใจเรียนลูกปะ
อ่ะ
อืมอู้ อ่ะเดี๋ยว วันศุกร์แม่มารับ อืม ตั้งใจเรียนลูก เป็นเด็กดีนะคะ อ่ะ
วงให้บอกคุณ
อืม ค่ะ ตอนนี้ก็ อยู่ที่นาแล้วนะคะ ก่อนจะหว่านข้าวก็จะมาเอาวัชพืชออก จากที่นาก่อนนะคะ ก็เป็นผักบุ้งนะคะ เป็นการอ่า เตรียมการเตรียมที่จะหว่านข้าว ต้องเอา
มาเด้อมาเด้อพี่น้องครับ เอฟ ซี ถ้าได้ว่างมาซอยครับผมเด้อ
เอาวัชพืชนะคะ
โอ้ยหลายครับพี่น้องเลย
ถ้าเรา ถ้าทำได้ก็จะ เวลามีน้ำมาก็จะง่ายกับการที่เราจะหว่านปุ๋ยนะคะ
ครับ
ถ้าเอาออกตอนนี้ได้ก็ ออกไม่หมดก็ อ่า ยังดีกว่าไม่ได้เอาออกนะคะ อืมค่ะมองไป ตอนนี้ ท้องทุ่งนานะคะเต็มไปด้วย พี่น้องนะคะ ชาวไร่โอ้ไม่ใช่ชาวไร่ค่ะชาวนา <laughs> ก็จะมาหว่านข้าวกันนะคะช่วงนี้
ลูกพลังของชาติ ชาวนาครับชาวนา นี่ มีทนกเขา ผักบุ้ง
ฝั่งนี้ก็ออกเยอะแล้วนะคะ ก็จะเอาเอาออกจาก ท้องนาด้วยนะคะ ถ้าไม่เอาออกก็จะเกิดใหม่ ก็ถึงฤดูทำนาแล้วนะคะ หว่านข้าวเสร็จก็ กลับบ้านนะคะยี่สิบหลัง นี่ค่ะระหว่างทาง เจอถุงเท้าใครไม่รู้ค่ะนี่หล่น
โอ้
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเจ้า
ช้างเล็กนี่เหรอ
ฮะ
ช้างเล็กสิ หืม
ไหน
อืมมันช้างเล็กดิ ช้างเด็กก็นี่โลดขายเด็กไอ้นี่
อืม
ช้างเด็กเลย ของไทยเนาะนี่
ของใครเนาะนี่
อาจจะคงจื้อไหม
<laughs> ประกาศประกาศถุงเท้าใครหาย
กาด เราไปหาอีกทีก็ มาติดต่อมาที่ได้ที่ช่อง พลายทองคำพลายทองเงินเด้อของถุงเท้า
อ่า
ช้างท่านได้หาย
ถุงเท้า
ไม่มี เอฟ ซี ประกาศด้วย มาตามเอาที่บ้านพลายทองคำพลายทองเงินเด้อ สีเหลือง
ค่ะมาอยู่ที่บ้านน้อง อ่าเพชรพันล้านนะคะ เพราะว่าควานเลนว่าคุ้นๆนะคะ คุ้นๆว่าถุงเท้านี้เหมือนเคยเห็นน้องใส่ อ่าไม่ควาน
นะ นะที่ตกจากนั่นแหละขอบคุณค่ะนะคะ
ใช่จริงๆด้วยค่ะใช่จริงๆด้วย
ขอบคุณค่ะที่เก็บมาให้นะคะขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ
ว่าเอ่อว่าจะประกาศนะคะว่าจะประกาศว่า ถุงเท้าใครหาย กะเก็บได้ก็มาเลยจ้ะ
อ๋อแสดงว่ามันตกทางรถประควานประควานเขาไปซอย ยายแดงเขารถย่างแตกเขาไปเอายาเขา
อ๋อ จ้าจ้า อ๋อเจอแล้วค่ะเจอเจ้าของแล้วนะคะ <laughs> เออไปที่บ้านต่อนะคะ ค่ะมาถึงบ้านก็อ่าให้น้ำแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ก่อนทองคำนะคะ แม่ใหญ่ยังกินน้ำแบบโบราณอยู่นะคะ แต่ว่าพ่อทองก็ เก่งขึ้นทุกวันแล้วนะคะ แต่ก็ยังให้พ่อช่วยจับสายยางอยู่ แม่ใหญ่กินน้ำนานมากเลยค่ะ ก็อยู่ กับที่ก่อนนะคะ เพราะถ้าเดินไปนี้แม่ใหญ่จะหยุดกินน้ำเลย ทองคำก็รอก่อนนะ อืมเป่า เป่ามือแล้วค่ะ เป่ามือแล้ว โอ้อิ่มแล้วใช่ไหมแม่ใหญ่ นี่ต้องให้พ่อช่วยก่อนนะคะ
เก็บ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  เก็บเก็บ
โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นี่จำ
ใกล้จะ ใกล้จะจับเอ่อใส่ปากเองได้แล้วนะคะ
หนอจีหนอ
เก่งแล้วเก่งแล้ว
อ้าว อ๋อ
อืมต่อไปก็จับ สายยางเองได้แล้วนะคะ เก่งแล้วพ่อทองเก่งแล้ว โอ้ถ้าเดินมานี่ตาก็จะมองตามเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังกินน้ำอยู่แต่ถ้าไม่ใหญ่นี่คือ หยุดกินน้ำเลยนะคะ กินน้ำนานเหมือนกันค่ะพ่อทอง อ่าอิ่มแล้วใช่ไหม
มา ปิดคลิปหน่อย
อ่า ให้ทอง อ่า ให้พ่อทองให้พ่อทองปิดคลิปนะคะ
คลิปก็ได้คลิปก่อน
ทำยังไงปิดคลิปทำยังไงครับ
ครับสวัสดีครับหากล้วยไว้หากล้วย
ทำยังไงครับ
กล้วย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
กล้วย
ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์
ตุยตุย
กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งในช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ